การใช้งาน Fuji X T สองร้อย นะคะ ตัวนี้ปิดเปิดเครื่องจากปุ่มตรงนี้ได้เลยค่ะ จะเป็นเลนส์ไฟฟ้านะคะ เราจะใช้วงแหวนตัวนอกในการซูมเข้าซูมออกนะคะ หมุนน้องเล็กน้อยก็พอนะคะ ตัวนี้จะซูมให้เราค่อนข้างเยอะเลย โหมดในการใช้งาน จะเริ่มที่โหมด เอส อาร์ นะคะ โหมด เอส อาร์ กับโหมด เอส พี เป็นโหมดที่คล้ายๆกันเลย แต่ว่าโหมด เอส อาร์ กล้องจะเลือกโหมดให้เราเองอัตโนมัตินะคะ โหมด เอส พี เราเป็นคนเลือกโหมดเองนะคะ เราไปดูหน้าจอในส่วนของโหมด เอส อาร์ สัมผัสหน้าจอเข้าไปได้เลยค่ะ อ่าเขาก็จะมีค่าต่างๆนะคะ ปรับผิวเนียน แสงสว่าง หน้าชัดหลังเบลอ อัตราส่วนของรูป ฟังก์ชันทุกอย่างจะมารวมอยู่ที่โหมด เอส อาร์ ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นการเปิด Beauty ไม่แนะนำให้เปิดในการถ่ายวิวหรือว่าถ่ายภาพหมู่คณะนะคะ ตัวนี้จะลดความคมชัดเราค่อนข้างเยอะเลย สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ ถ้าขึ้นช็อตจะเป็นการแตะถ่ายพร้อมโฟกัสนะคะ แต่ถ้าเราไม่เอาเราสามารถแตะอีกหนึ่งทีให้มันขึ้นว่า เอ เอฟ ได้เลยนะคะ ตัวนี้จะแค่โฟกัสอย่างเดียวจะไม่สามารถสั่งถ่ายให้เรานะคะ ในการปรับแสงสว่างปรับได้สองวิธีก็คือเป็นการปรับตรงนี้ หรือว่าเป็นปุ่มตรงนี้ได้เลยค่ะ ทุกโหมดสามารถใช้ได้เหมือนกันได้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มสำหรับเรียกใช้งาน Wi-Fi นะคะ โหมดต่อไปจะเป็นโหมด เอ ดี วี นะคะ โหมดนี้จะมีฟิลเตอร์ให้เราเล่นนะคะ เราเข้าไปที่ฟิลเตอร์ตรงนี้เลย ตัวนี้จะเป็น before after นะคะจะมีสไตล์กล้องฟิล์มสีสดแบบนี้ก็สามารถเล่นเพิ่มเติมได้เลยค่ะ โหมดต่อไปจะเป็นโหมดวิดีโอ ก็คือใช้งานฟังก์ชันวิดีโอได้เลยค่ะ แล้วก็ถ่ายพาโนรามา ถ้าเป็นรุ่นนี้เขาจะเอาออกมาไว้ด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ เอส พี เอส พี เราก็มาเปลี่ยนโหมดเองเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น auto เหมือนกัน เราเข้าไปเปลี่ยนโหมดที่ เอส พี ตรงนี้เลย ถ่ายคน คน beauty เป็นผู้พระอาทิตย์ตกดินสามารถเลือกเล่นได้เลยนะคะสามรูปนี้เพิ่มเติมก็จะเป็นอยู่ในส่วนของโหมด เอส อาร์ เอส พี นะคะ เป็นโหมดที่ใช้บ่อยเขาก็เลยเอาออกมาไว้ข้างนอกเนาะ ในส่วนของตรงนี้ไม่มีอะไร Viewfinder ตรงนี้นะคะจะเป็นระบบเซ็นเซอร์อัตโนมัติเนาะ เอาออกมาก็จะเป็นจอ แอล อี ดี ปกตินะคะ ในการดูรูปกดดูรูปที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ หน้าจอ touch screen หรือว่าตัวนี้จะมีรูปภาพเดียวนะคะ ก็เลยไม่ไป หรือว่าจะใช้เป็นจอยจอยเหมือนจอยเกมค่ะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มคล้ายๆจอยสติ๊กเนาะ แล้วก็ลบรูปที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ในการเปิดแฟลชนะคะ ให้เราเปิดที่ตรงนี้ได้เลย ถ้าไม่ใช้เราก็พับเก็บแบบนี้ได้เลยนะคะ เซลฟี่ด้านข้างแบบนี้ได้เลยค่ะ